พี่เหนือก่อน
ครับก็จากตัวแทนของ ไอ้เครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดน่านนะครับ วันนี้ได้มายื่นหนังสือเรียกร้อง ไอ้ เรื่องราคายางตกต่ำนะครับ ก็จะมีการยื่นผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ไปหาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ รายละเอียดที่เรามาวันนี้ผมจะให้ท่านนะครับ ท่านเลขาเป็นผู้นะครับได้นำเรียนรายละเอียดต่างๆครับขอเชิญนะครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธานเครือข่ายดิฉันนางพนิชาสายนาคตัวแทน เครือข่ายสมาชิกเครือข่ายจังหวัดน่านนะคะวันนี้เรามายื่นหนังสือในเรื่องหลักๆที่เรามีความ กระทบกระเทือนต่อพี่น้องชาวจังหวัดน่านคือการคัดเลือกบอร์ดค่ะ จังหวัดน่านได้รับ แต่งตั้งเป็นบอร์ดท่านหนึ่งค่ะคือ คุณออนอนงอารินวงศ์ค่ะซึ่ง พวกเราชาวจังหวัดน่านไม่ต้องการให้ท่านขึ้นไปเป็นบอร์ดสาเหตุเพราะคุณออนอนงนั้นท่านยังไม่ได้รับการคัดเลือกจากจากพี่น้องชาวสวนยางจังหวัดน่านให้เข้าร่วมทำงานกับคณะเครือข่ายค่ะแต่ทำไมต้องถูกคัดเลือกให้ไปเป็นบอร์ดด้วย ก็เราอยากให้ทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการคัดเลือกบอร์ดช่วยทบทวนให้พวกเราด้วยว่าพวกเราไม่ต้องการ บอร์ดท่านนี้ค่ะ จังหวัดน่านไม่มีบอร์ดพวกเราก็อยู่กันได้นะคะ
มีท่านอื่นอีกไหมครับ
ครับ ก็ ผมเองนายสวัสดิ์ ราชประละประธานเครือข่าย สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเขตภาคเหนือนะครับ วันนี้ผมเองก็ได้มาร่วมกับเครือข่ายของ พี่น้องจังหวัดน่านจริงผมเองต้องดูแลทั้งสิบห้าจังหวัดในภาคเหนือ แต่วันนี้ถามว่ามาที่นี่ทำไม เพราะที่น่านมันเป็นประเด็นหลักที่ได้รับผลกระทบ หลายๆประเด็นจริงๆประเด็นที่เราเรียกร้องกันวันนี้ ก็คือปัญหาราคายางตกต่ำ ซึ่งรัฐบาล ได้นัดประชุมกรยแล้วก็เลื่อนไปทั้งสองรอบผมเองก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกนยอยู่ เราก็ไม่ทราบสาเหตุว่า เลื่อนเพราะอะไรยังไง อันนี้ประเด็นหนึ่งที่เราอยากรู้คำตอบจากรัฐบาลนะครับ สอง ประเด็นหลักของที่ผลกระทบกับพี่น้องน่าน พี่น้องน่านเมื่อ ได้รับ ตัวแทนของตัวเองในจังหวัด น่านยังไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้น พี่น้องเครือข่ายชาวสวนยางภาคเหนือก็ไม่ยอมรับด้วยเช่นกัน นะครับเราไม่สามารถที่จะยอมรับ บุคคลคนนั้นได้ แล้ววันนี้เราก็ยื่นถึงนายกรัฐมนตรี ให้ท่าน ได้ นำเรียนหรือสั่งการให้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ได้ไปทบทวนกระบวนการสรรหา ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งกระบวนการตรงนี้ ผิดเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการยางผมเอง เป็น อนุกรรมการในกรรมาธิการ ร่างพรบตัวนี้ขึ้นมา เจตนารมณ์ของเราก็คือ มีตัวแทนเกษตรกรกับสถาบันเกษตรกร ห้าคน ก็ให้มีครบทุกภาค ทั้งภาคภาคใต้สอง ภาคเหนือหนึ่ง อีสานหนึ่งตะวันตกตะวันออกหนึ่ง แต่ผลที่ออกมาคือ ภาคอีสานทั้งภาคไม่มีตัวแทน ตรงนี้ก็ได้รับความเหลื่อมล้ำสองประเด็นที่เราสงสัยก็คือ ตัวแทนชาวสวนยาง ซึ่งมาขึ้นทะเบียนกับการยาง ประมาณวันที่สิบวันที่สิบหกมาสมัคร ตรงนี้ ถามว่า บุคคลคนนี้ จะรู้ซึ้งรู้ปัญหา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องชาวสวนยางแล้วนำปัญหาไปแก้ไข ในการบริหารการยางได้อย่างไร ซึ่งมันไม่ชอบมาพากล เราอยากเรียกร้องให้ท่านไปทบทวนใช้กระบวนการสรรหา ทั้งเป็นชุดครั้งที่สองที่ผ่านมา คือจะผ่านการ สรรหาจากระดับเขต มีตัวแทนของสถาบันเกษตรกรเขตละสองคน ตัวแทนของ เกษตรกรโทษตัวแทนจากสถาบันหนึ่งคนตัวแทนเกษตรกรสองคน ก็เขตละสามคนส่งไปที่ส่วนกลาง
เอาเหรอเอาแล้วคนคนนั่นก็
ผมอยู่ลำปางครับอยู่ลำปางครับแต่เป็นประธานของเขตภาคเหนือแล้วก็เป็น
อ๋อลำปางเหรออ๋อ
เป็นกรรมการเครือข่ายระดับประเทศและเป็นผู้ทรงวุฒิในการกรรมการการยางแห่งประเทศไทย
อ๋อ
ทำตรงนี้มาเมินละ นำพี่น้องทางเหนือมาเมินแต่วันนี้ที่มา เป็นประเด็นของของน่านซึ่งถ้าอูถึงผลกระทบแล้ว ก็กระทบมากกว่าแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยผมก็เลย มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องน่าน นะครับ แต่จังหวัดอื่นก็ก็มีผลกระทบเหมือนกันแต่ประเด็นหลักคือคือที่น่านครับ
ก็คือหลักๆครับ ท่านครับคือหลักๆก็คือไอ้เครือข่ายระดับประเทศประชุมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ว่าก็คือผ่านไอ้คือทำหนังสือผ่านท่านผู้ว่าแล้วไปหานายกท่านนายกท่านนายกก็เป็นสั่งการไปก็คือกรณีของกรณีก็ คือจังหวัดเป็นรับแล้วก็นำหนังสือนำส่งนะครับ
ครับมีสองครับ
แล้วประธานเครือข่ายของนั่นไม่ได้เป็นเป็นใครอ่ะอ๋อนายกเสนอเป็นประธานเครือข่ายอ่ะ
เสนอ ครับ
อ๋อแล้วเอ่ออย่างก็สจ
แต่เจ้าโทษมาได้เป็นแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่พบไม่ได้เป็นแล้วนะ
เลือกตั้ง
ไม่ได้เป็น
อ๋อท่านแทนสจไม่พบ
กันแล้ว อ่า ครับ
อ๋อ อ๋อนายกเราปูยางด้วยกัน
ครับผม
เดี๋ยวก่อนผมพูดคุ้นนะเดี๋ยวก่อน บอล เอาว่าผมพูดนะเอาเอาขอนะ พูดนะครับ ท่านเจ้าไหนครับ
ครับผมครับ ผมสมพงษ์พิชาครับเป็น อยู่ต่างผาผมเป็นประธานตลาดจังหวัดครับ
อ๋อวิชากับพิชา
วิวิชาครับ
อ๋อว่านำถุงเดียวเมียผมเลยนะ บ้านไข่หมูนะ
แม่น ว่าผมเจ้าสายจากฝ่ายมูลครับ
จุดสผม
มาอุ้ยผม
น้ำคุณเดียวเมียผมเลย
ฝ่ายมูล
พี่นายเจ้าไหนครับ
ผมธนะตรงทิพย์จากน้ำมื่นครับ
โอเคเป็นหมื่นครับ
ผมพันทรัพย์พยาบาลเป็นผู้จัดการสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านแฮดครับ
มันแหกกูเพียงเหรอ
ครับติดไฟไหม้
อ๋อเขาเรียกตีทันทันทำธรรมนัตนะ
อ่าครับครับครับยื่นหนังสือไปเตือนแล้วเงียบอยู่
ของบ้านแหกนี่คือวิกฤตของน่านเลยนะครับ ต้องช่วยกันฟื้นฟูน่านได้บ้านแหกได้และอันนานเดินต่อตัวเองมาได้ ผมพยายามช่วยอยู่แต่ว่า ปิดบัญชีมาได้มาสี่ห้าปีแล้ว ปัญหาสลับซับซ้อนอยู่อยู่ตรงนั้น เผื่อเขาอาจจะยื่นปปชเพื่อมาตรวจสอบดูแล้วมัน
ตรวจสอบตรวจสอบไอ้
สหกรณ์ตรงเนี้ยดูแล้วผู้บริหารเดิมหมด
อ๋อ อ๋อท่านเป็นผู้จัดการชุดใหม่ครับ
ครับครับ
อ๋อ
มาแทนมาแทนหันไปพูด
อ๋อไม่ไม่พ่อได้เป็นผู้จัดการชุดเดิม
ชุดชุดเก่าครับชุดติดไฟไหม้ครับ
อ๋อ ที่ว่าจะขออาคารเนี่ยเขาเรียกอะไรกัน
ครับลงยางอย่างนี้ครับ
ลงยัง
ลงเก็บยางอย่างนี้ครับ ก็จะมีกลุ่มธรรมชาติเห็นเยอะเขาตีจะต้อง
อ๋อ
ได้รับการประสานกับทางสหกรณ์
ก็ดีแล้วเพื่อนผมเป็นเราว่ากันยางท่านสั่งการผู้ว่าการยางอยู่เลย เป็นเงินมาพอด้วยกัน
ของท่านอาจารย์จัก
อาจารย์จักอาจารย์จักอาจารย์จัก
อาจารย์จัก
ก็เดี๋ยววันนี้ผมห้ามเรื่องว่าการทำผู้ว่ากันเนาะแล้วก็เดี๋ยวส่งจะคือส่งต่อทางนายก
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวเราทำตรงนี้นะ
เท่ากับเดี๋ยว
นะ
ถ่ายรูป
เข้าเข้ามาเลยก็ได้อ่ะ